สดชื่นจุกๆ เต็มระบบกันอีกแล้วนะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกกันก่อนเลยละกันนะไม่ว่าจะเป็นผลงานหน้าช่องอย่างทางด้านอาร์เซนอลเมื่อวานนี้นะครับก็ชำระแค้นนะบุกไปอัดทางด้านของสิงห์พยองแอสตันวิลล่าครับที่วิลล่าปาไปได้ถึง2-0นะครับรวมถึงทางด้านตัวเน้นในหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นทางด้านของนะครับมองบนเต็มเวลาสเปอร์ที่จบกันไป 4-0 แล้วก็ตัววีอย่างด้านโปโรเซียดอร์ทมุนด์เมื่อวานนี้ก็เปิดรังอัดทางด้านของไอแท็กแฟรงก์เฟิร์ตนะครับไปแบบขาดลอยนะครับถึง2-0เช่นกันนะครับบอกเลยนะครับว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเต็มระบบจริงๆครับสำหรับค่ำคืนวันเสาร์บังคับถอนแน่นอนนะครับแล้วก็ในค่ำคืนวันนี้ครับเป็นค่ำคืนสุดสัปดาห์วันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคมนะครับก็ยังมีโปรแกรมแข่งขันที่น่าสนใจครับไม่ว่าจะเป็นรอบเย็นเจลีกเคลีกทางด้านของในศึกนะครับไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกรวมถึงทางด้านของฟุตบอลนอกกระแสวันนี้นะครับจัดหนักจัดเต็มครับและไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนครับที่สนใจกำลังมองหาครอบครัวฟุตบอลในหมู่บ้านของเราเมื่อวานนี้ครับชุดโครงการอัลบั้ม 2 อัลบั้ม 3 นะครับประสบความสำเร็จแบบนี้นะครับนับ 6 กันเข้าไปแล้วนะครับและค่ำคืนวันนี้เนี่ยเราจะพร้อมนับ 7 ไปพร้อมๆกันใครที่สนใจแล้วกันนะครับอยากลองเข้าเป็นครอบครัวเดียวกันใต้คลิปวิดีโอนะครับคลิกเข้ามากันได้เลยนะครับผมจะวางลิงก์ทางเข้าไว้ให้ส่วนช่องทาง TikTok นะครับปัดขวาไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่นั่นเองครับและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ1ทีมหน้ากล้องประจำค่ำคืนวันนี้ใส่หนักๆเทหน้าตักกันไปเลยนะครับจะเป็นทีมไหนนะครับเราไปดูกันเลยครับในค่ำคืนวันนี้นะครับก็ขอมองไปในศึกทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยละกันนะคู่สุดท้ายเวลา 4 ทุ่มครึ่งครับก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้นะครับคู่ระหว่างครับทางด้านของเจ้าถิ่นนะครับหงแดงลิเวอร์พูลครับอันดับที่ 6 ของลีกเกมนี้จะเปิดสนามแอนฟิลด์ครับต้อนรับการมาเยือนนะของด้านผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดอันดับที่ 8 ของลีกนั่นเองครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่าผลงานมาตรฐานทีมในฤดูกาลที่แล้วนะครับทางด้านของลิเวอร์พูลทำผลงานได้ดีกว่าทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับในแอนฟิลด์เนี่ยถล่มนะไปแบบขาดลอยเลยนะครับถึง3-0แล้วก็เกมเยือนเนี่ยบุกไปอัดทางด้านของผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดไปแบบขาดลอยถึง4-1เช่นกันนะครับถ้าเทียบถึงมาตรฐานของทีมแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลนะครับกับผลงานในช่วงหลังที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าผลงานดีมากๆครับไร้พ่ายเป็นการชนะ 4 เสมอไหนเสมอกันไป 1 ใน 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการนะครับแล้วก็เกมนัดเปิดฤดูกาลนะครับบุกอัดทางด้านของม้าขาวอิปสวิชทาวน์ไปได้ถึง2-0เลยทีเดียวครับส่วนทางด้านของสภาพความพร้อมของทีมวันนี้นะครับลิเวอร์พูลนะครับมาครบเต็มระบบไม่มีปัญหาเรื่องนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแม้แต่รายเดียวนะครับก็จะมีทางด้านของผู้รักษาประตูอย่างเอลิซอนเบเกอร์นะครับแนวรับเป็นด้านของเฟอร์จิลฟันไดนะโคนาเต้แล้วก็ทางด้านของแอนดรูโรเบอร์สันเทนอเล็กซานเดอร์อาโนครับส่วนทางด้านของแดนกลางจะเป็นทางด้านของอเล็กซิสแม็กอลิเตอร์กาเฟนเบิร์กแล้วก็ดอมินิกโซบอสไลท์ครับส่วน3ประสานแนวรุกนะครับซ้ายเป็นด้านของหลุยส์ดีอาร์ตนะครับขวาเป็นโมเมดซาร่าและหน้าเป้าเป็นด้านของเดโกโชตาครับที่จะลงเป็นตัวจบสกอร์ในค่ำคืนวันนี้นั่นเองครับส่วนทางด้านของทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็ถือว่าผลงาน 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการนะเป็นการชนะ 1 เสมอไหนเสมอกันไป 3 แพ้ไป 1 ผลงานในเกมนัดแรกเนี่ยก็ถือว่าผลงานดีครับเปิดรังครับเบียดชนะทางด้านของปราสาทเรือนแก้วอย่างคริสตัลพาเลซไปได้ถึง2-1เลยทีเดียวครับ ส่วนค่ำคืนวันนี้เนี่ยทางด้านของผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดนะครับตัวเจ็บค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเลโก้เฮนรี่อารอนฮิกกี้นะครับทางด้านของแดนกลางครับโจชัวครับดาซินวาแล้วก็ทางด้านของหน้านะครับอย่างด้านทีอาโก้นั่นเองครับที่จะหมดสิทธิ์ลงสนามช่วยทีมในค่ำคืนวันนี้ครับส่วนด้านของแกนหลักวันนี้นะครับก็จะมีทางด้านของมาร์คเฟลเคนนะครับยืนเฝ้าเสาแนวรับเป็นด้านของนาธานคอลินนะครับยืนคู่กับทางด้านของอีธานพินน็อกนะครับแนวรับนะครับทางด้านของมิดฟิลด์แดนกลางเนี่ยจะเป็นทางด้านของคริสเตียนนอร์กาดครับวิทาลี่จานาวและหน้าเป้าเป็นทางด้านของนะครับเควินเชสนะครับโยแอนวินซ่าแล้วก็ทางด้านของบียองเอมบูโมนั่นเองครับที่จะลงเป็นตัวจบสกอร์ในค่ำคืนวันนี้นั่นเองครับส่วนคู่นี้ก่อนเกมนะครับในมุมมองต่างประเทศครับยกให้ทางด้านเจ้าถิ่นนะครับอย่างทางด้านลิเวอร์พูลกับเงื่อนไขวันนี้ครับจะต้องชนะถึง2ตุงนะครับถึงจะได้เฮครับ3ประตูเนี่ยได้เฮเต็มนั่นเองครับก็ต้องบอกเลยว่าลิเวอร์พูลครับกับผลงานในนัดนี้ต้องบอกเลยนะเป็นเกมนัดแรกต่อหน้าแฟนบอลด้วยนะครับแล้วก็กระแสภายในเนี่ยค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะบวกกับทางด้านสภาพความพร้อมของทีมลิเวอร์พูลครับวันนี้จัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับยังไงหนึ่งทีมหน้ากล้องครับประจำค่ำคืนวันนี้ใส่หนักๆเทหน้าตักกันไปเลยครับขอมองไปทางด้านของนะครับเจ้าบ้านนะครับอย่างด้านหงแดงลิเวอร์พูลประตูแรกมาไวมีโอกาสที่จะชนะขาดถึง3ตุงอย่างแน่นอนในค่ำคืนวันนี้เพื่อนและนี่ก็คือฟุตบอลมานับประจำหน้าช่องประจำค่ำคืนวันนี้นะครับและวันนี้เนี่ยเราจะพร้อมนับ3ไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับผลงานหน้าช่องและก็ในหมู่บ้านของเราเนี่ยพร้อมที่จะประสบความสำเร็จนะครับไปถึง7วันกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วนะครับปัดขวาไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่หรือว่าช่องทางแอปสีแดงนะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับคลิกเข้ามากันได้เลยครับและพร้อมรับเสื้อกีฬาสวยๆนะครับไปใส่กันคนละ1ตัวกันเพื่อนส่วนค่ำคืนวันนี้ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ